สบายดีพี่น้อง มาเก็บหน่อไม้มื้อนี้นะมาลักหน่อไม้พ่อใหญ่แล
<laughs> ทำไม มาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้นำกันเด้อ
เอาหน่อยใหญ่ปะ
ทักทายสบายดีพี่น้อง ทุกคนอ่านเด้อพี่น้อง
โอ้เสียแต่บ่มีเสียมเฮ้ยเสียมเราไปหมด
หน่อไม้
ไม่มันเอาบ่อยากเข้าเฮ้ย
มีดซอยเอา
มีดบ่เข้า
โอ้ยตัดจำแล้วโพดเนาะ ปลาทำไมใหญ่พี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้องสุดยอดเลย มาเก็บหน่อไม้นำกันไปแกงเลยพี่น้อง หน่อมันก็อุ้ยสวยสวย
เอาเบิ่งมาเบิ่งข้างพี่หน่อหลายหลายนี่นะกระหยาอยู่
ป้าโถมันคือออกลึกนี่พี่น้องฝนตกดีแล้วก็ หน่อออกแล้วพี่น้องป้าโถก็ยังปลูปลูอยู่
ระวังหมดคันเด้อ
มันตันมันเตี้ยโพดก็บ่เอา
คัน เอาเลยหน่อย
ป้าโถหน่อใหญ่พี่น้อง
สีเมนูยังดีมื้อนี้ สีมกหรือแกง
อ่ามกมกกับแกงไปพร้อมๆกันต้ม
อันนี้ก็ยานางเลยนี่นะเฮ้ย
เป็นจำแจว
ยานางเคยปลูก
โอ้อันนี้เป็นว่ามีเพิ่นมียาด่างพุ่นเลยเนาะ
โอ้ยหมดคัน
เออเดี๋ยวยานางต้นยานางครับ ต้นนั้นเป็นผักอีเลิศ หน่อพี่น้องสะอ่อนหน่อลิอู้ยจำจำจำปาดเอามันจะงามแล้วมันจะบ่แตกหน่อมันจะบ่ซ้ำปาดจำโอ้ย
ฮักหนูได้เฮ้ย มันแข็ง
มีดเพิ่นกันนะ
มีดบกเข้า
ต้องเอาทั้งกกปาด ทั้ง
มีดมันบกขาวมันอ่อนน่ะ
บ่แม่น อย่าบอกเขาบอกเอาปลายเขาเอาเส้นกลางมีดนะปาดเอาเจ็บเจ็บ อุ้ยหน่อพี่น้องจะสะอ่อน
เตรียมเราไปเฮ็ดหัวมืด
ฮะ
เตรียมเราไปเฮ็ดหัวมืด
เออไปเฮ็ดหัวแม่นป๊าดโถมันหน่อมันกระดกกระเดียแท้นี่นะ
เอ้ยแหนงมันจะมีเฮ้ยหัวจ้ะนะเฮ้ยเฮ้ยขอลืมเห็นแหนงหัวจ้ะนะ
เออป๊าดโถ มาเบิ่งหน่อไม้เด้อพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลย หน่อไม้เลี้ยงน้องนี่แหละบ่ว่าแต่เลี้ยงน้อง เลี้ยงฮอดแม่มันพร้อม
เรียกคนเลย
<laughs> อยู่สวนหน่อไม้ยามเช้าพี่น้อง สุดยอดเลย เตรียมตาเลยกอเดียวนี่ก็ได้
ถ้าเอาข้างๆในโกเดียวก็ข้อแก่นะ
เอา เออคันอยากอันช่ำแกงช่ำ บ่หลายคนปานใดนี่ สุดยอดเลย
มึงจะเอาแนงในหัวจ้ะนะ
เอาคือบ่เอาหน่อมันแล้วก่อน
นั่นน่ะ
โอ้
พอแล้วปลามันขึ้นอีก
เอ้า หน่อชะงุกชะงกนี่บ่เอา ปลามันยาวกว่านี้บ่
เอาสิ
ไปเอากอไม้บ่ อืมปลาไปเอากอไม้เอากอยาวๆ อ๋อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มตาแล้ว
เอาแนงเลยพอเลย
ซ้ำนี่ก็แกงได้แล้วซ้ำนี่นะ ละ ทำไมเลี้ยงน้องพี่น้อง สุดยอดฮะ
แนมแนมแนม แนงมัน
โอ้แนงนั่นนี่ก็จะเอาวะ
เอาหัวแล้วไปบอกบอกมัน
อืม โอ้ยยาวสูงก็ยังเอา
ต้องหักเอาบอกมันด้วย
เอา พี่ลึกเลย อากาศยามเช้าเช้ามัน อีกนอนนี่ป๊าดโตก่อนี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องโอ้ยปลูกฮอดสิบเช้าก่อนี่ ซ้ำสิเอาเลยนี่ เชียงยังห่วย แต่ย่านแท้นี่ นี่บ้ามาเอามีดเจ็ดอันนี้ กำลังขึ้นนอเลย มาเดินมากินแกงหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้พอได้เลี้ยงชีวิต ยามที่โควิดมันเข้า เอาไปวนน้ำแต่แหนงมันบาดนี่หน่อมันพอบ่อยากเอา อืมเฮ็ดหยังอันนี้ชาญโอ้
ไม่ใช่
นี่นี่หน่อใหญ่ๆยาวๆนี่ตัดจุดเอาไปเลยนี่เอาน้ำมันน้ำกันพี่น้องอุ้ยกระดอกว่าน้อยใหญ่ๆตัดโอ้ยอย่าไปเอาปลายมันเอาทางกลางเออนั่นนั่นน่ะโอ้
เอาอะไรกับพิษเพิ่นอีกโอ้อีตานี่เนาะ
สวด วาย ได้ซ้อนมวยหน่อย
เอาฟาดไปแล้วว่าจะเป็นน้ำไม้
เอาตัวไหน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 ก่อนมันเกิดมามันจีๆมันหักกุดโลดตัวนอกนี่คันละลาเขากระจงไว้ให้มันแตกแนงเขาตัดต้นเถาถิ่มเนาะก็ลำแก่ๆนี่เขาได้ตัดถิ่มคันเราบ่ตัดนี่มันสิเกิดไอ้ไอ้เกิดขี้เกิดขี้แล้วมันก็เถาไปแล้วมันก็ตายสุดคันเราตอนไปเรื่อยๆมันก็แตกออกมาเรื่อยๆหน่อแห่งหลาย
เอาบ่นอนเลย
บ่บ่เอากอไม้กอไม้แห่งสุดยอดกว่านี้
เดี๋ยวกองขางมันก่อนมันมีแหนงหน่อย
ทางใด มาจากพี่พี่น้องหลายกอเลยเด้สิได้แกงหน่อไม้สิพี่น้องกิน
กอนี่ยังเอาบ่หมดมันทั้งหยัง
อ๋อตัวนี้เด้นี่นี่ลำพุ่นนอตัวทางในตัวนอกว่าปั๊มขึ้นเหี่ยวใช่ไหมตัวนอกทางข้างที่เกาะนี่ดินอนออยู่กลางเขาก็จะเอานอท่านพี่น้องเอ้ยนอทั้งอันนี้นอทางในนี่มันมันอันกันเราบอกเอามันจีจีมกันแล้วที่กันโพดแล้วเขาก็ตอนตอนนอเออตัวนอกในป้าป้ามันขึ้นเหี่ยวแล้วเขาบ่เขาตัดตัวในทิ้งมาแล้ว
ตัวนี้แหนงหน่อย มึงเอาแหนงหน่อย
ก่อทำอิฐนี่เด้โอ้ก่อทำอิฐนี่กำลังเกิดพี่น้องเลยกำลังแตกหน่อหน่อกำลังออกมาหน่อ
ใส่ได้ด้วยก่อน
บ่ทันได้ยาวบ่มันบ่ทันได้ยาวตัวนี้บ่พอเอามันมันเสียเฮาปล่อยมันเสียยาวก่อนพี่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 สงุสงกอยู่พี่น้องเอ้ยบายซ้ำสิกินบาดหน่อใหญ่ๆโอ้ยแตกขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยอ้าทำไมแต่หน่อจีมขึ้นมาจุบจุบุยเอาเลยเลือกเอาเลยตามใจเลยคุณอ่ะเอาเอาหน่อหนึ่งบอลก่อนปล่อยมันขึ้นให้มันยาวจังเอาเนาะ
เอา ยาว ตัวนี้มัน
ซ้ำนี่ก็จะเต็มตาเลยมีดเพิ่นมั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 นบางมันบ่ตู
มีดมันบุกเขามันบางแฮะ
มันต้องผ่าเนาะจุ้ยเนาะ
มันบ่ได้ถือมาลืม
อุ้ยก่อพี่เด้ค่ะโอ้ก่อนี่ยังน้อยพี่น้องห้ามเอาเด้อพี่น้องแต่ตอนยังน้อยนี่เฮาก็ให้มันเกิดก่อนเนาะอันนี้ปลูกไม้ตัวนี้ปลูกปีกายนี่ตอนนี้เฮาก็เฮาก็เกิดลำซุ่มนะเฮาก็ตัวใหญ่นี่เด้นี่สองหน่อจุ้ยนี่เด้นี่เอาเบิดเลยก็ได้หรือว่านั่นได้มึงพี่น้อง
มันอยู่กลางนะ
นี่มันลูกกลางมันเกิดบนที่มันเกิดมากับบ่สูงดอก ตัวใดมันเกิดกลางกอเฮาก็เอามันเพราะว่า มันสิเป็นลำที่เนาะ สิจงไว้แต่ตัว ข้างๆตัว ทั้งข้างมันพันเป็นลำใหม่เลย โอ้เห็นมันแตกกำลังตอนนี่พี่น้องกำลังแตก ถ้ามันขึ้นว่าข้างๆนี่กินบ่ทันได้นี่นะ สิกำลังน้อยๆนี่พี่น้อง เบิ่งกอสุด แหนงมันแซ่บกว่าหน่อบ่ โอ้น่ะก็กำลังโอ้ยตัวนี้กำลังขึ้นนี่มันไง อืมหน่อหน่อพี่น้อง กำลัง สองสามหน่อซ้อนกันเลยนี่ ถ้าเป็นคน
ใช้ตัวจอกจะสอบยังไงเนี่ย เขามันเอากระสอบขึ้นเลยยังเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> มันทางกระสอบกันเลย กำลังแตกนะตัวนี้ เพ่งไฟโซลาร์เซลล์ใช่พี่น้องเอ้ยก็ได้กิน ได้ยันไฟโซลาร์เซลล์น้ำโซลาร์เซลล์โอ้ยตัวนี้ขึ้นแล้วพี่น้อง อุ้ย มาเด้อมากินแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้เด้อบานอุ้ย หน่ออุ้ยสวยสวย
เขาไหม
อันนั้นเขาก็จะมาเก็บกับหน่อไม้โอ้อยู่กลางกำลังขึ้นแล้วเนาะ มันเกิดจีบเนาะ
แน่น่ะมีดเพิ่นน่ะ
เออนั่นนั่นล่ะ คือ
นี่มันบ่เข้า
เฮ็ดจบโอ้ยถ้าพันหน่อไม้นี่มันใจขนาดบริภาพบ่คือเป็นหลักเขาอ่ะ
บ่
พวกหลักเนี่ยเขาจะเอาไว้กว่านี้เด้
ปลาไว้เนาะนอนนี่
ป้ามันยังหน่อย นี่
มันขึ้นมา
ไปเบิ่งเอากองไม้อีกคน มันก็ยาว เต็มตาแล้วพี่น้องเต็มตาแล้ว
จะสิมกจะสิแกงหมด
อืมทั้งหมกทั้งแกงแล้วบ่ โอ้ขลาดเลยยาวโพดแล้ว เอารถนี่ละเลียวนี่ นี่หักตับเลยตัวนั้นที่นอนข้างในนะ เอามันเกิดที่ไหนแท้ สับเอาไปเลย ตัดไป มันต้องมันมีดแข็งแข็ง แทงจวดอืม อืม เรียบร้อย อืมก็ได้อีกเลยมาพี่ ก็สุดท้ายแล้วบัดนี้ พอเลยพี่น้องทำนี่ก็เต็มตาแล้ว แกงหม้อใหญ่ได้ดินอนแล้วดิ
เอาให้ได้เบิ่ง
จวด อ่า เต็มตาเลยเนาะพอเนาะ ที่แค่นี้ยังกำลังออกพี่น้องสองมือเท่านั้นได้นี่ซ้ำนี่ คืบเลยนี่ทำไมเลี้ยงน้องเกิดไว้ นอกำลังจุลุยจุลุย นอเพิ่นนี่ อ่ะมันนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งกอหน่อไม้ มาส้มกอหน่อไม้มาเกลือหมู มาเบิ่งลูกหมูโอ้ยกระตุยกระตุยอยู่ พวกมาหน่อยนี่มีแต่ปลาเกินขึ้น อีกประมาณเช้าวันนี่ก็ได้ขายแล้วรุ่นน้อย เมื่อระบ่แนงมัน โอ้ยสะอ่อนหนอนี่เนาะ เป็นจีน สุดยอดเลยก็ก็ไฟเลี้ยงน้อง เลี้ยงไปเบิดกูคนเลยพี่น้อง ฮะ มันบ่ออกแล้วนะมันไก่น้ำทั้งโนนทั้ง ฮะ ยาวเลยวะ โอ้ย <coughs> สามเหี่ยวเลย อ่าโถ โอ้ย่าเป็นผู้ทึบลูกไผ่เป็นผู้ ซับเลยวะนี่
เออแนวมันแล้วเฮ้ย
โอ้โหเต็มตาเลยพี่น้อง สามเหี่ยวเลยอ๋อตัวยาว เอาเต็มที่ กินแบบบ่เกรงใจไผเลย แบบบ่ต้องย่านเลยบ่บ่คือไปหาตามป่าเลยวะตามป่านี่ย่านแต่คนมานะเห็นนำ ฟังเสียงป่าตั้งพุดผัว อ่ะคลิปนี้ยาวเลยปิดคลิปเลย อ่ะปิดคลิป
ใส่ปิดได้
<laughs> ลาลาลง <laughs> อ่ะพี่น้องคลิปนี้ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามช่องกองแร่ Channel พบๆกันคลิปใหม่พี่นะธนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากเด้อสำบายด
บ๊ายีบาย
มาจุกุสุคน